เริ่มต้นกันที่คลิปแรกก็คือคลิปที่คุณชมพู่คุณเอมี่คุณไอซ์อภิสดาเนี่ยนั่งดูอยู่พร้อมกันรายการที่บ้านเพื่อนเดี๋ยวนะใครเป็นคนถ่าย
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันได้ยินว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่า เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยตามไลค์คลิปฉันสิคุณเอมี่บอกคุณชมพู่ว่าไลค์ฉันหรือยังชมพู่บอกโอ๊ยมีแต่ภาพเธอในไอจีฉันตามไลค์ไม่ทันแล้วเพื่อนคนที่ถ่ายอ่ะบอกว่าอะไร
อ่าอ่า อ๋อ
อา
รู้ป่ะบอกว่า ยิ่งกว่างานแต่งอีกยิ่งกว่าวันแต่งงานอีก
ใช
กระแส่อ่ะ
อ๋อ
จริงๆ กระแสจะบอกว่ารุนแรงมากเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่มี Instagram มาประมาณกี่ปีคะ5-6 ปี
เออ
ไม่มีใครเคยมาไลค์รูปเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ถามจริงตัวเองก็ต้องคนติดตามเยอะอยู่แล้ว
จริงๆจริงๆค่ะ แล้ววันนั้นอาจจะเป็น
แล้วหลัง ถอดหน้ากากนี่เกิดขึ้นเยอะขนาดไหนยัง
วัน
กระหน่ำ
ไง
โหวันนั้นมีตกใจมากเลยค่ะตั้งตัวไม่ทัน
ครับ
แล้วบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ในรูปที่เป็นรูปหลานอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
คือมันไม่เกี่ยวอะไรกับปลาหมึกเลยคือเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าจะเข้าไปคอมเมนต์ตรงไหน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะมี่ก็ยังตั้งสติไม่ทัน
เออ
แล้ววันนั้นเพื่อนๆก็อยู่กันประมาณนี้ผู้จัดการ
เออ เออเออเออ
นี่ไง
เพื่อนๆทุกคนอยู่กันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นเนียนๆมาก ไปทานข้าวโรงแรมข้างๆคอนโดคุณชมพู่
อ่า
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าทุกวันพฤหัสตอน2
อืม
ทุ่มเนี่ยจะมีการนัดหมายเกิดขึ้นเพื่อดู
อ๋อ
The Masked Singer กันที่บ้าน
แสดงว่าตัวเอง
ค่ะ
ชมพู่
ชอบชอบอืม
ใช่ทุกคนชอบมากค่ะแล้วพอเราไปทุกคนก็แบบเราก็ไปกดนิ่งนอง ทุกคนก็แบบอ้าวใครมาแบบไม่ได้นัดไว้แล้วมีก็เดินเข้าไปทุกคนบอกเฮ้ยวันนี้เป็นปรากฏการณ์นะมรกตได้แบบว่ามาที่บ้านชมพู่อะไรอย่างเงี้ยมีก็เลยเข้าไปนั่งเนียนๆก็เข้าไปนั่งดูเขาก็คอมเมนต์กันคุยกัน
เออ เออ เออเออ
อ๋อ
คือรู้อยู่แล้วว่าตอนที่ถอดหน้ากากแกต้องโป๊ะเชะ
เออ
ใช
ไม่แล้วตอ่นที่เขาคอมเมนต์คุยกันเนี่ยเขาคิดบ้างไหมว่าเป็นเอมี่อ่ะ
ไม่คิดเลยไม่มีใครไม่
เอาเขาคิดว่าเป็นใครบ้าง
แสดงว่าเขาก็ไม่รู้มาก่อนหน้านั้นเขาไม่รู้กัน
อ่า
คือปลาหมึกเนี่ยเป็นคนที่เพื่อนๆเดากันไม่ออกเลย
อ๋อ
ทั้งที่ผู้จัดการ
จริง
เฮ้ย
คุณก็คนเดียวกับผู้จัดการไอ
ๆใช่
เฮ้
ซ์
ไออภิสดา
ย
แต่ก็ไม่มีการหลุดอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ ไม่หลุดเลยค่ะ เพราะว่าหลุดไม่ได้เลยจริง ๆมันเป็นข้อตกลงว่าหลุดไม่ได้จริง
ได้ข่าวว่า
เออเออ
ความลับมากถึงขั้นที่แบบว่ามีการให้เซ็นในกระดาษนะใครหลุดออกมาเสียไปเลยเป็นเงินแสนสองแสนไปเลยนะ
ๆ ใช่ หลายแสนมาก
เออ
หลายแสนใช่ไหมดังนั้น
ค่ะหลายแสนมากค่ะ
ก็ถึงขั้นว่าคุณไอซ์อภิษฎาเนี่ยพอรู้ว่าเป็นคุณเอมี่เสร็จแล้วก็โพสต์ลงในไอจีบอก อะไรนะหลอกกู
ใช่
ใช่ไหมอะไรสักอย่าง
ใช
อ้าวตก่ลงหลอกฉันเหรออะไรอย่าง
ใช
เออ
เงี้ย่
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วไอซ์เนี่ยเขาเป็นกรรมการของมี่
เออ
ใช่นะตอนนั้นด้วยใช่ไหมคะ
รอบสองค่ะ แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่มี่เครียดมาก เพราะว่า
เออ
หลอกคนดูอ่ะยังไม่เท่าไหร่เท่ากับหลอกเพื่อนสนิทตัวเอง
นั่นน่ะสินั่นน่ะ
ครับ
แล้ว
สิ
วันนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าพี่แอมซึ่งเป็นผู้จัดการเราทั้งคู่เนี่ยต้องสับขาหลอกทั้งคู่คือทั้ง
อืม อืม
อ๋อ
ไอซ์ว่าแบบไปทำนู่นไปเดินไปเข้าห้องน้ำแวะมา say hello นี่แบบใส่ห้น้าอะไรหลาย
โอ
อ่า
อย่าง เป็นความ
เออ
ตาย
ลับสุดยอดจริง ๆ ค่ะ
ถาม
ปาดเหงื่อ
แล้วก็
ถึง
แป๊บ
ลับมาก
ตอนแรกเลยที่ได้รับการเชิญมาร่วมรายการนี้เนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
เห็นบอกทีแรกยังไม่อยากจะมาไม่กล้ามา
โอ้
ไม่กล้
ผู้จัดการ
ป
า
เล่าบอกว่าเอมมี่ปฏิเสธ
ฏิเสธ
ไม่กล้ามา
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะเพราะว่า คือเราเป็นแฟนคลับ แล้วเราดูแล้ว
ค่ะ
The Masked Singer เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากระดับประเทศระดับแบบโหตายไปเลยแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราก็แบบไปไม่ได้ไม่เอา เพราะว่าคนที่ร้องนี่เขาเป็นแบบเขาเก่งมากจริง ๆ ตอนนั้นเราชอบหน้ากากโพนี่
เออ อ่
อ่
แล้วก็บอกว่าโพนี่
า
า
เก่งจังเลยอะใครใครเราก็พยายามจะเดานู่นนั่นนี่แล้วแบบ พี่แอมไม่ได้เลยเราไม่ได้จริงๆแบบต้องขอโทษด้วยคือแบบเป็นเกียรตินะแต่ไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้นี่หมายถึงว่าตัวเองไม่มั่นใจพอหรือตัวเองร้องเพลงไม่ดีแต่ร้อง
ค่ะ
ไม่มั่นใจว่าร้องเพลงได้
เพลงเพราะมากนะ
อ่ะ
อ๋อเหรอ
ขนาดนั้นค่ะ
จุดไหนที่รู้สึกว่าก็ได้
อืม <chuckles>
พี่แอมขอร้อง
อื
อ๋
พี่แอม
ม
อ
แบบว่าพี่ไม่เคยขออะไรน้องเลยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ขอเรื่องนี้
เออ
อืม
เรื่องเดียว
โอ้โห
ขอได้ไหม
เออ
ผู้จัดการขอ
อืม
ใช่
เลยไปเถอะ
นี่ก็เลยแบบ
เออ
น้ำตาซึมแล้วแบบ หรอถึงขั้นกับต้องขอกันขนาดนี้เลยหรอ
เออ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 
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้
ก็ได้แล้วก็เนี่ยปรากฏการณ์
อ้าวแล้วความที่ไม่มั่นใจเรื่องร้องเนี่ยนะฮะไปเสริมยังไงความมั่นใจตรงนั้น
อืม
ค่ะ
ก็คือตอนเลือกเพลงมาตอนแรกอะค่ะก็แบบ ร้องอะไรดีตอนแรกก็นึกว่าตัวเองจะร้องเพลงที่อยู่ใน comfort zone ก็คือเพลงไทย
อืม อ่ะ
ที่เราโตมาด้วย
อ๋อ
ค่ะ
กันไม่แบบคือจะไม่ได้ง่ายสำหรับเราแต่ก็เป็นอะไรที่เราคุ้นเคย
ไม่ต้องท้าทายเลย
อ่
ไม่ท้าทาย
มาก
า
ไม่ได้ท้าทายคือเคยร้องไปคาราโอเกะเคยร้องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อา
แต่ว่าพอเราร้องแบบนั้นแล้วทางทีมงานบอกว่า มันอยู่ใน comfort zone
มัน
ครับ
อ่า
สบายไป
มันสบายไป
ต้องผลักดันตัวเองนิดนึงพุชอีกนิดนึง
อืม
ต้องเกินเอื้อมนิดนึง
ถ้าเป็นร้องคาราโอเกะเราอาจจะได้ยินเพลงขอใจแลกเบอร์โทรหรืออะไรอย่างเงี้ยพวก
เออ
อะไรอย่างนี้ค่ะอะไรอย่าง
<laughs> คุณแม่นั่นคุณแม่
ตึงโป๊ะไป
นี้
เดี๋ยวจะเดาง่าย
เออ
อ๋อเป็นพี่เหรอ
ไป ต้องยากๆหน่อย
ค่ะ
ต้องแบบว่าระดับดีว่านิด
ต้องแยก
เออ
นึง
เราก็ต้องไม่ให้เดาได้ว่าเป็นเสียง
อ่า
อ่
เรา
ครับ
ใช
า
ค่ะ
่ มีการบีบเค้นขยี้เสียงต่างๆ ถึงขั้นคุณชมพู่ฉันดูในคลิปนะ เขาแซวคุณหนักมากเลยนะ ในการแบบ
นี่คือชีวิตจริงค่ะชีวิตจริงทุกคนเป็นตัวร้ายค่ะที่ฉันเป็นนางเอกค่ะ
เออ
เอ
ขนาดนั้นแล้วการเลือก
อย่างนี้นะคะ
อใช่แล้ว
เพลงเนี่ยใครเป็นคนเลือกคะ
ก็พี่แอมแล้วก็ทีมงานแล้วก็ตัวเราก็ประชุมกันคุยกันว่าแบบ
อืม
ช่วยๆกัน
แบบประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มก็ชอบ
เออ
ค่ะ
ด้วยเพลงที่เลือก
ก็คือจริงๆแล้วก็คือโตที่อังกฤษอะค่ะก็อาจจะเป็น
อ่า
อืม
ภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็นภาษาที่คุ้นเคยและถนัดกว่าภาษาไทย
อ
อืม
คือถ้าเป็นภาษา
อืม
ืม
ไทยเพื่อนๆจะเดาออกว่าเป็น
อ่
อ่า
เราแน่ๆก็
า
ค่ะ
เลยพยายามจะไปอะไรที่มันไม่ใช่เรา
อ่ะ
เลือกเพลงเลยเหนือเลยแบบ
อ๋อ
ใช่
เพราะเลยนะอืม
ทีนี้เราทราบแล้วแหละว่าเรื่องความลับเนี่ยที่สุดเลย อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้มีการให้เส้นต่างๆ ใครพูดแม้กระทั่งทีมงานคนไหนก็แล้วแต่หลุด
ค่ะ
คือมีคนโดนมาแล้วด้วยซ้ำมีคนหลุดแล้วโดนเลยนะ
ค่ะ
200,000 อย่างเงี้ย
เยอะ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทีมงานของ Workpoint เองก็ไม่รู้ตอนนั้น
ค่ะ
อ่า
ว่าหน้ากากปลาหมึกเนี่ยเป็นใคร แล้วตอนนั้นเราต้องไปทำสกู๊ปไงต้องไปถามดาราต่างๆ
อ่า
ว่าถ้าคุณเป็นหน้ากากคุณจะเป็นหน้ากากอะไร ทีมงานไม่รู้ไปถามคุณเอมี่
แล้วถามบรรยากาศอะไร
ไปถามมี่คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันเปิดRide Cycle ค่ะซึ่งเป็นที่ออกกำลังกายของมี่เอง
อืม อ๋อ
อ๋อ
นักข่าวก็เลยไปแล้วด้วยความที่เห็นเป็น My Workpoint เรา
อ่า
อ่า
ก็เลยแบบว่าอ่ะให้
อืม
จินดีค่ะ
สิทธิพิเศษสัมภาษณ์เดี่ยวเลยเขาก็เลย
ครับ
เออ
แบบ เรามีช็อกอึ้งมากเลยอะค่ะตอนที่เขาสัมภาษณ์ว่าแบบอ่ะแล้วคิดว่าหน้ากากปลาหมึกเป็นใคร
โป๊ะเชะเลย
อ่ะ
มีแบบ
เอะ
คือใจนี่คือแบบแล้วแต่ถ้าหลุดมากไปกว่านี้คือในใจเราคิดเขารู้หรือว่าเขาไม่รู้กันแน่เนี่ยคือในใจในแบบ
อ่า ใช่ค่ะเพราะว่า
เออ
ก็เลยพยายามตอบเท่าที่ตอบได้
Workpoint
ไอเราก็กลัวปล่อยก
ค่ะ
อ่า
ออกไปใช่ไหมกลัวเขารู้ด้วยไง
ใช่
ใช
เออเดี๋ยวไป่ดูดีกว่า
อืม
อ่ะ
มีคลิปด้วยเหรอคะ
ไปดูทักษะการโกหกของคุณเอมี่กันดีกว่า
มีนะมีของอย่างนี้ต้องมี
มีตอนสัมภาษณ์
ค่ะไปค่ะ
โอ๊ยตาย
วันนั้นนะฮะ
อ่ะไปดูกันค่ะ
แล้ว เชียร์ใครหรอ ก็จิงโจ้ก็เสียงดีนะมิว่าแล้วเขาก็แบบ แต่มิคิดว่าจิงโจ้น่าจะเป็นนักร้องอะปลาหมึกไม่น่าจะใช่นักร้องอะเออก็เลยแบบก็มันคงเทียบกันไม่ได้อะแบบคนที่เป็นศิลปินจริงๆกับคนที่ไม่ใช่อะมันยากอะแบบรายการนี้แบบบีบหัวใจมากเลยอะ
อ่ะแล้วปลาหมึกล่ะแล้วถ้า
ปลาหมึกเหรอ ไม่รู้อ่ะแต่ต้องเป็นคนที่แบบ ต้องเป็นคนที่ชอบเพลงฝรั่งอ่ะมีว่านะเพราะว่าแบบเขาร้องแต่เพลงฝรั่งอ่ะเออแต่ก็เดายากอ่ะแบบ กลัวรายการนี้น่ากลัวแบบหลอกคนได้แบบว่าทั้งประเทศเลยอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่เฉพาะรายการน่ากลัวผมว่าคุณเอมมี่เนี่ยแหละน่ากลัว ดูสิฮะ
คุณดูเฉยๆนะคุณดูไม่กล้าตอบ
ไม
เฮ้ยเนีย่นมากอ่ะ
อ่ะ
ไม่กล้าตอบจริงๆค่ะแต่
เออ
เออ
ว่า คือวันนั้นมีตกใจมากจริงๆมีไม่รู้จริงๆว่าเขาจะถามมีแบบนั้นจริงๆ
นี่คืออาการ
ใช
ค่ะแล้วมี
ตกใจเหรอเนี่ย
่
ตกใจค่ะ
ดูไม่ออกเลยฮะ
และทีมงานเราก็ไม่รู้นะตอน
ตกใจ
เออ
นั้นทีมงานเราก็ไม่รู้ว่าคุณเอมี่คือหน้ากากปลาหมึก
ไม่รู้เพิ่ง่มาเฉลยวันนี้ค่ะเช้านี้ค่ะว่าแบบว่า
ใช เราไม่รู้จริงๆ
ขอโทษนะเพราะไม่รู้จริงๆค่ะ
เออ
เนี่ยแหละค่ะดู
นี่ แบบ
เออ
การแบบเอาก็ไม่รู้มีการ
มีคำย้วย
ย้วยคำกอดอกปิดบัง
หลบ
จิตวิทยา
หลบตาหลบตา
ทุกอย่างจิตวิทยา
อ่ะนักจิตวิทยาว่ายังไงคะ
ตามองซ้ายบนนะคะเราจะเห็นเมื่อกี้นี่มองซ้ายบนก็ไม่รู้ก็จะมี
เออ
ลอกแรก
การย้วยเสียงเพื่อเป็นการซื้อเวลากำลังคิดอยู่จะพูดอะไรดี
โกหกไม่เก่งใช่ไหมอ่ะ
นะคะ
เอ
จับได้เลย
ตอนนั้น
อ
ตอนนั้นคิดยังไงว่าเราต้องทำหน้าให้เป็นยังไงหรือเปล่าเพื่อจะให้เนียนมีไหมมีความคิดไหม
ไม่ได้ทันคิดตรงนั้นคิดว่าแค่นี้ก็ตอบช้ามากอยู่แล้วก็ต้องรีบๆตอบเขาไป
อืม
โอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแซงอะไรถามอะไรเรามาอีกแล้วตอบไม่ได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เลยเฉยๆไปบอกรายการนี้ดูหลอกลวงคน
อ๋อตายละ
ใช่
ทั้งประเทศโน่นนี่ไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เลยแบบ
นี่คือความ
อ่านี่คือความสนุก
เนียน แล้วความจริงคือไม่มีใครรู้จริงๆ
อืม
ไม่มีใครรู้จริงๆ
แม้กระทั่งทีมงานเองก็แล้ว
แล้วพอถามถึง
ใช่
แต่
หน้ากากแต่ละคนมาถึงตอนนี้เนี่ยพอมีเขาลางหรือยังแล้วณตอนที่อยู่บนเวทีอ่ะเรารู้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้จริงๆค่ะไม่รู้จริงๆอยู่หลังเวทีแล้วจำได้ว่าวันที่แข่งเนี่ยเรา
จริงเหรอ
มาที่นี่
ค่ะ
แล้วเราก็มากับจิงโจ้ด้วยวันแข่งกับ
อืม
อ๋อ
นี่ไงจิงโจ้
จิงโจ้เรามาที่นี่แล้วเราก็พยายามแบบพยายามดูว่าเขาเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ดูไม่ออกจริงๆ
อ่า
เนาะ
จนแบบพอเริ่มฟังเขาร้องหลายๆครั้งเนี่ย
อืม
อ่า
ก็จะเริ่มได้ยินว่าเสียงแบบเป็นเสียงที่ เพราะมากเราแต่คุ้นมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครจนแบบมีใครบอกว่าเป๊กผลิตโชคนี่เราแบบ
อืม
เป๊กผลิตโชค
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วประเด็นคือมีสนิทกับเป๊กมาก
อ้าวเหรอคะ
อ้าว
มีกับเป๊กสนิทกันมากไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วย10
อ่า
กว่าปีแล้วค่ะคือเคยไปถ่าย
อ๋อ
จ้า
รายการด้วยกันแล้วหลังจากนั้นก็สนิทกันแล้วก็
อ่า
มาไม่นานมานี้ก็ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
แล้วใช่ไหมแล้วใช่ไหมแล้วใช่เป๊กไหม
เอ้า
คุณคิดว่าใช่ไหม
ที่นั่นคือ
ทรงมือเมอต่างๆเป็นยังไงคะ
ก็คุณสนิทกันคุณว่าใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
เอ๊ะมองซ้ายหรือเปล่าคะเมื่อกี้นี้
เดาไม่ออกเดาไม่ออก
แล้วปอจับพิรุธสิ
ถามอีกทีนึงค่ะกล้องจับเลยค่ะกล้องจับที่หน้าคุณเอมี่นะคะ
นักจิตวิทยาจับพิรุธสิ
คิดว่าเป็นเป๊กแต่ถ้าเป็นเป๊กเนี่ยคือไม่อยากให้ถอดหน้ากาก
อ่า
อ่า
อ้าวทำไม
เพราะว่าถ้าใส่หน้ากากแล้วเราหลงรัก
อ๋อ
พอถอดหน้ากากแล้วเป็นนางเป๊กไง
อ๋อ
อ้าว
ตายแล
นึกอ้อกปะ
ว
เดี๋ยว
คือแบบ ก็เลยไม่อยากให้ถอดเพราะเธอใส่แล้วเธอดูดีมากเป๊ก
เออ
อ๋อ
แล้วเธอ
นี่ไง
อ๋อ
เข้าใจ
หล่อสุดๆใช่ใช่
นี่ไงเริ่มสวมหน้ากากปลาหมึกแล้วความเป็น
เอาจริงๆคุณ
หน้ากากปลาหมึกเริ่มมาการหยอกล้อพูดคุย
เดี๋ยว เพื่อนแต่ละคนของกลุ่มนี้อ่ะมี่หลอกไอซ์
ใช
เป๊กหลอกมี่อย่างนี้หรอมันจะเป็นอย่างนั้นหรอ
่ใช่โดนตบหน้าเลยเพราะว่าไอซ์พูดกับมี่ว่าเมื่อรู้ว่าเป็นมี่ไอซ์เหมือนโดนตบหน้า
อืม
อ๋อ
แต่อันเนี้ยถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วเป็นเป็กเนี่ยมี่เหมือนโดนขอโทษนะคะโดนถีบนะ <laughs> คือ
ฮะ เฮ้ย
ยิ่งกว่าตบ
ไม่ใช่โดนตบหน้า
เพราะว่า battle ด้วยกันด้วยเนาะซ้อม
เออ
ใช่เพราะว่าอันนี้คือเราเล่นด้วยกันเยอะอะค่ะ
แข่งด้วยกันอ่ะ
ครับ
เออ
นั่นน่ะสิ
คือแบบมีกอดมีนู่นนั่นนี่กันเยอะอะมี่ก็
อืม
ชอบ
เลยแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วที่เหลือเนี่ยที่เหลือสามหน้ากากนี่เชียร์ใครเป็นพิเศษ
อืม
ต้องเชียร์จิงโจ้สิคะ
เป็นพิเศษเลย
เออ
เขาเป็นเป๊กหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นไม่หรอกแต่ว่าเขาเป็นตัวแทนของกรุ๊ปดีค่ะ
อ
เราก็เลยเชียร์ก่
อืม
า
รุ๊ปเดียวกั
แต่คุณ
โอ
น
ร้องเพลงด้วยกันเพราะมากเลย
เคเข้าใจ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
นะนิวยอร์กเดียมไพร์สเตทน่ะ
อยากจะ feat ด้วยกันอีกจัง
จริงๆจริง
จริง
เลย
ๆนะ
เพราะแล้วแบบ
อ่ะ
นะนะ
สำเนียงดีทั้งคู่เลยเพราะมากๆยอด
ขอบคุณมากค่ะ
ค่
เยี่ยม
ขอบคุณ
ะ
เลย
ค่ะ
ที่สำคัญอุ้ยโทษโทษนะคะที่สำคัญพี่หนึ่งจักรวาลซึ่งแบบอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินมากมายบอกว่า
อะไรที่ ค่ะ ค่ะ
คุณเอมี่เนี่ยคือแบบเสียงเหมือนนักร้องอาชีพเฮ้ยรู้สึกยังไงจากที่เราจากไม่กล้า
เออ
โอ้ยวันมีพี่หนึ่งก็พูดเกินไปจริง
ยังไง
เดี๋ยว
ก็จริง
ๆเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะคือพอพี่หนึ่งรู้เป็นมี่คือก่อนหน้านี้อะค่ะคือเมื่อประมาณปีที่แล้วปีก่อนเนี่ยค่ะมี่
เออ
ค่ะ
ชอบมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มี่จะชอบไปดูพี่หนึ่งเล่น
อ๋
อ่
อ๋อ
เปีย
า
อ
โนเล่นคีย์บอร์ดอยู่ค่ะแล้วก็พี่หนึ่งจะเจอมี่เป็นประจำ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่ามี่ชอบพี่หนึ่งมากแล้วพอพี่หนึ่งพูดอย่างนี้กับมี่มี่แบบข้างในนี่คือละลา
เออ โอ
อ๋อ้มีความ
ยแบบ
ย
สุขอ่ะ
แล้ววันนั้นที่กันอยู่ด้วยนี่คือแบบกันก็คอยแบบไม่แน่ใจว่าการจับกันเนี่ยมันช่วยให้หยุดร้องไห้หรือร้องไห้มากกว่าเดิม
โอ้
ก็เลยแบบ
เออ
กั้นไว้อยู่ค่ะคือจริงๆแล้ว
เออ
นี่
อย่างกันเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันแบบเป็นกลุ่ม
อ่า
อ๋อ
เดียวกันอย่างเงี้ยกันก็ไม่รู้คือการที่เนี่ยนุ้ยอย่างพี่นุ้ยเนี่ย
ค่ะ ความช็อก
อืมอืมอืมช็อก
คือเราเคยถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าอ่า
แต่ละ
อืม
หอย
คน
คือทุกคนสนิทกันหมดเลิย
ก็สน ทหมดเลยค่ะ
รู้จักกันอยู่แล้ว
รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
ใช
อืม
แล้วพอเปิดมาเป็น
่
เซอร์ไพรส์ไง
เราแล้วเราเซอร์ไพรส์มากค่ะแต่ต้อง
เออ
จริงๆจริงๆ
บอกเลยว่า รายการนี้ยากมากจริงๆกว่าตอนช่วงซ้อมอย่างเงี้ยค่ะคือมิมีร้องไห้หลายรอบมาก
เออ ค่ะ
เหรอคะ
เพราะว่าแบบ
อ๋อ
มันยากแล้วเราทำไม่ได้จริงๆแล้วเรา
อืม
อ๋อ
กดดันเพราะว่าทำให้ทีมงานทุกคนต้องรอหรือว่าแบบ
อ
คืรูที่สอนร้องเพลงอย่างครูมิวสิกอย่างเงี้ยค่ะก็มาสอนร้องเพลงเราแบบ
ม ค่ะ
เราทำไม่ได้สักทีแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเขาผิดหวังในตัวเราอย่าง
อ๋
แต่
เงี้ยแล้ว
อืม
บนเวที
อ
เหนื่อย
คุณเอมี่พูดดีมากเลยนะที่บอกว่าผ่านจากเวทีประกวด Miss and Universe มาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรให้มันน่าภูมิใจเท่าไหร่ถ้าเทียบกับ
ใช่ ค่ะ
อืม
รุ่นน้องแต่ว่าพอมาเวทีนี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายก็เลยอยากจะสร้างความภาคภูมิใจเลยอยากทำให้เต็มที่
ค่ะ ใช่
คุณทำได้ดีนะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วทุกคนก็
จริง
โอเคอ่ะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
แล้วพูดได้ด
มี
จริงๆ
ี
ใครมาจีบ
ค่ะ
เรื่องของงานเพลงบ้างหรือยังเนี่ย
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
เหรอ
จริงหรือ
แล้ว
อยากออกเทปไหม
เปล่า
ไม่มี
สนใจไหมฮะ
อยากออกเทปเฮ้ยออกเทปอุ้ยตายออกเทป
ค่ะ
เออ
ออกเทปอุ้ยตาย
ซิงเกิล
ซิงเกิล
ซิงเกิลซิงเกิล
คุณแม่ออกเทปว่า
ออกเทป
ก็น่าสนใจนะคะเพราะมันก็คง
โบราณเนอะ
อืม
เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าภูมิใจของตัวมี่เองค่ะถ้าเกิดมี่ทำได้แต่ว่าอาจจะต้องมีการฝึกฝนและเรียนเพิ่มนะคะเพราะถ้าไปแบบนี้ก็คงไม่รอดค่ะ
ค่ะ อืม โอ้ปกติเนี่ยเวลาไปอีเวนต์เนี่ย
เออ
ครับ
เขาอาจจะไม่ได้ขอให้ร้องเพลงไงไปโชว์ตัวเฉยๆต่อไปอาจจะต้องมีแบบว่าเอ้ยเชิญร้องเพลงบ้างหรือเปล่ามีหรือยัง
<laughs>
ยินดีค่ะยินดีค่ะจะต้องฝึกนิดนึงค่ะต้องให้บอกล่วงหน้านิดนึงค่ะเพราะจริงๆแล้วเป็นคน
คะ เอ อ
ชอบลืมเนื้อร้องค่ะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้คือพอฝึกหลายๆรอบก็จะจำได้
นี่ ครับ
ค่ะ
ในวันนี้หน้ากากปลาหมึกมา
อืม
เราก็มาให้วิเคราะห์กันหน่อยนะฮะที่เหลืออยู่
ค่ะ อืม
เพราะแหมหลายคนก็คาดเดากันไปคืนนี้เอาทุเรียนกับจิงโจ้ก่อนที่เจอกันทุเรียนเนี่ยคิดว่าเป็นใคร
คืนนี้ ใช่ ค่ะ ใช่
ตอนแรกมี่ก็เข้าใจว่าเป็นทอม Room 39 ค่ะแต่ว่าทอมเขาออกมาพูดว่าไม่ใช่เขา
เจมก็เข้าใจว่าทอม เพราะเขาลำใหญ่มากคนที่มาถามเขา
ซึ่งตอนที่ไปถามมี่ก็บอกว่าไม่ใช่มี่ไง
ใช่ไหมอ่ะ มี่ไม่ได้บอกว่าไม่ใช่มี่แค่บอกว่ามี่ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ทอมเขาบอกว่าเขาไม่ใช่
อ่าไม่รู้ เออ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  อ๋อ
แล้วรายการนี้เขาไม่ให้โกหกค่ะ
เออใช
เอาเหร่อ
เขาไม่ให้โกหกเขาให้เฉยๆได้แต่
ห้ามมุสา
อ๋อเหรอ
โกหกไม่ได้ค่ะ
อ๋อดังนั้นก็คือ
ใช่ค่ะมี่ก็เลย
ไม่ใช่ทอมเห
ไม่ใช่แล้วเหรอตัด
เข้าใจเลยว่า
รอ
เหรอ
หรือว่าเขาจนมุมแล้วจริงๆเขาเลยต้องพูดว่าไม่ใช่
อื
แล้วก็คือโกหกอาจจะโกหกไม่เก่งก็เลยต้องบอกว่าไม่ใช่ไปเลยจะได้ตัดประเด็น
ม
แต่
คิดว่าแบบ
เออเออเออ
สำเนียงเส้นเสียงเขามันใช่
นี้
อ่
นะเจม
ใช
า
มองว่าอย่างนั้นหรือ
่
แต่
แต่
เปล่า
เราชอบนะ
ตะกี้เจอคุณแตงโมคุณแตงโมก็บอกว่าจำเสียงได้ก็น่าจะใช่แล้วแบบ
นี่
พอมันมีนักสืบหน้ากากใช่ไหมคะนักสืบ
อ่า
ค่ะ
ก็ไปมองนิ้วเขาแล้วก็เล็บในการตัด
อ่าอ่า
ครับ
เล็บแล้วก็นิ้ว
แล้วมือนะขาวขาว
แล้วเหมือนทอมมากเขาบอกว่าเป็นทอมเขาว่ากัน
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย หน้าจอ
อืม
ว่า
นี้เป็นโผนะโผที่คน
ค่ะ
ค่ะ
วิเคราะห์กัน3คนเนี่ยคุณทอมลูม
อืม
หลุดเลย
39แล้วก็มีคุณต้นธนสิทธิ์มีคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ตู่ภพธร
ใช่
อืม
พี่ตู่มิว่าไม่ใช่เพราะเนื้อเสียงมี่เป็นคนชอบฟังเพลงพี่ตู่ค่ะ
เพราะ ค่ะ
ไม่น่าใช่ค่ะแล้วพี่ตู่เนี่ยสีผิวเข้มกว่านิดนึง
แล้วก็รูปร่างด้วยเนอะ อืม
น่าจะ
อืม
อ๋อ
เข้มกว่าทุเรียนค่ะคิดว่าไม่น่าจะใช่ค่ะน่าจะ
ค่ะ
นี่แล้วไปสืบมา
เป็นทอม
ยังไงคะ
คุณทอมรูม39เนี่ยเขาชอบกินทุเรียนด้วย
อ้าว
นี
ดิฉัน่แฟนคลับ
แต่ก็ที่คุณเอมี่พูดไงว่าเขาไม่ให้โกหก
เขาไม่ใช่ อืม
แต่ว่าเขาอาจจะแบบบนนั้นเขาอาจจะจนมุมแล้วจริงๆจริงๆคือตอบแบบคนไปไม่จ่อเขาแล้วเขาเลยบอกว่าไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือถ้าไม่
แต่เขาพูดบอกว่าเขา อืม
อ่า
อ๋อ
พูดก็อาจจะแบบถูกซักอีกแล้วก็ยิ่งไปไม่ได้อีกอย่างเงี้ยค่ะคิด
เออ
เออ
อ่า
ว่านะคะคิดว่า
เออเออเออเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่แบบมานั่งฟังแบบย้อนกลับไปสมัยแบบ Room 39แบบเพิ่งมาใหม่ๆตอนนั้นเราก็แบบอินมาก
อืมอืม
ฉันต้องคู่กับเธอมีอะไรเงี้ยใช่ไหม่คะ
ไปดู ใช ไปดู
เออ
ร้องไม่เป็น
คอนเสิร์ตเขาด้วย
ค่
อ๋อไปดู
อ่า
มีช
ะ
คอนเสิร์ตด้วย
อบเขามากไปดูแล้ว
เพราะฉะนั้น
อืม
ก็
เออ
สรุปเอมี่คิดว่าหน้ากากทุเรียนคือทอม
คิดว่าทอมน่าจะทอม
อ่า
คือทอม
ค่ะ
มาดูจิงโจ้
ค่ะ
คุณเป๊ก
ฟันธงเลยใช่ไหม
ชัวร์
ชาวเน็ตก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่า เออสำเนียงภาษาอังกฤษก็ดีมีความฮิปฮอปมีความเต้นเก่งมีน้องสาว
มี ไม่มีในโผเนี่ยมีคุณชินชินวุฒิคุณก๊อฟพิชยะและคุณเป๊กผลิตโชค
อ่ะ อ่ะ
อุ้ยทั้งหมดนี่เขาก็สำเนียงดีหมดเลยนะเขาเป็น
ใช่
จริง
ฝรั่งฝรั่งกันน่ะ
ซึ่ง จะบอกว่าอย่างชินเนี่ยสนิทกับเอมี่กลิ่นประทุม
อ่า
ค่ะ
แล้ววันหลังที่ถูกตัดสินนะคะเมื่อวันศุกร์ก่อนศุกร์ที่แล้วอะค่ะก็คือมี่กับเอมี่เจอกัน
อ่า
อืม
ค่ะ
แล้วเอมี่มีการคุยโทรศัพท์กับชิน
อ่า
อ๋อ
ใช่แล้วเราก็เลยถามว่าชินบอกมาเดี๋ยวนี้นะเนี่ยปลาหมึกถามจริงๆปลาหมึก
เออ
อ่า
ขอถามแบบ insider อย่างนี้ค่ะแล้วก็ชินก็บอกว่าไม่ใช่
เออ อ๋อ
อยู่ค่ายทหารอยู่เลย
นี่คือ insider เลยนะ
ใช่ เนี่ย insider แบบ
ชินบอกไม่ใช่หรอ
The Mask Insider เราคุยกันในฐานะที่เราเป็นเราแข่งด้วยกันอย่าง
เออ
เอม
เงี้ย
เออเออ
มี่ถ้าเกิดแบบมีคน
yes
ปฏิเสธเอมมี่บอกไม่ใช่แล้วมารู้ทีหลังว่าใช่นี่โกรธไหม
เขาก็ไม่โกรธหรอก
หรือ
ไม่โกรธ
เข้าใจความรู้สึกเข
เข้าใจในฐานะเอ
เพราะเราก็
า
อ
เคยทำอย่างนั้นกับคนอื่นมาก่อน
แต่ถ้าเป๊กเนี่ยจะเคืองมากเลยอ่ะ
เออเออเขาก็ไป
เออ
ถ้าเป๊กอะเพราะว่า
เที่ยวกันมาเนาะ
วันนั้นนะที่มาที่รายการนี้อะเป๊กเขาดึงหมึกหนวดปลาหมึกเราด้วยแล้วมันพังอ่ะเรา
อ่า เอาจริงๆเอ๊ะแต่
อ้าว
จะเคืองมากเลย
คุณสนิทกันคุณไม่ดูท่าทางเขาเหรอว่าเอ๊ะท่าทางแบบนี้น่าจะใช่อ๋อเนียน
เขาเนียนมากเขาเก่ง
การ
เลยเหรอคะ
มาก
เต้นล่ะการเต้นก็คือไม่เหมือนกันนะอะคุณชินจะแบบว่าสายสตรอง
เขาเก่ง
คุณเป๊กจะเราไม่ค่อยเห็น
ย้วยๆหน่อยเป๊กจะย้วยๆหน่อยใช่
เออใช่ไหมแต่ว่าจิงโจ้เนี่ยจะค่อนข้างเต้นสตรองนิดนึงนะ
แล้ว wording เขาแบบ I'm a bad boy นะมันใช่เป๊กไหม หรือเขาก็แค่สร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้
คือ จริงๆแล้วอย่างที่บอกโกหกไม่ได้แต่อย่างมี่อ่ะเวลาตอนที่มี่อยู่ภายใต้หน้ากากอะค่ะมี่ก็พยายามที่จะทำอะไรที่ตัวเองไม่ค่อยได้ทำอย่างเช่น
อืม
อ๋อ
อ๋
เต้นท่า
อ่า
หลอก
อ
ต่างๆ
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยค่ะเพื่อหลอก
หลอกให้หลงทาง
ใช่แล้วให้
อ๋อแล้วก็แซว
เออ
หลงทาง
กรรมการน่ารักมากอ่า
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าเน
เนี่ยการเต้นแบบี่
ยอาจจะเต้นเยอะ
แมนหนักมาก
เป็กเขาอาจจะทำอะไรที่เขาไม่ปกติเขาไม่ทำ
อืม
ที่สวมหน้ากากอยู่อะเนาะไม่มีใคร
เพื่อให้แบบว่า ใช
เออก็เป็นไปได้
รู้นี่
่
เหมือนที่คุณมี่บอกนะ
อืม
ใช
เราพยายามจะ
อืม
่
ทำทุกอย่างที่แบบเราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเห็นจิงโจ้บอกว่าอยากจะมีลูกกับปลาหมึกนะคะเพราะจะข้ามสายพันธุ์กัน
จริงเหรอ
แล้วถ้าเป็นเป็กจริงๆเรามาลองกันสักตั้งไหมล่ะมาลองกันดู
<laughs> ท้าไปอีก
เป็นการท้าทายแล้ว
ท้าไปอีกปลาหมึกท้า
อ่า
เออ
จิงโจ้ค่ะเออ
อย่างนี้
ข้ามสายพันธุ์
เฮ้ย ไม่แน่นะ
แต่ว่าจริงๆเราเชียร์จิงโจ้จริงๆนะเขาเสียงดีมากเพราะว่าวันที่แข่งกันเนี่ย คือมีฟังคือโน้ตแรกพอเขาร้องขึ้นมาปุ๊บ
อืม
กลับบ้านดีกว่า
โอ
<laughs> เขา
้
เออ
แพ้อยู่แล้วแน่ๆแพ้แน่ๆอยู่แล้ว
แสดงว่าร้องดีมาก แต่มองว่าน่าจะเป็นนักร้องอาชีพ
นักร้องอาชีพค่ะ
ใช่ดาราไหมหรือว่านักร้องอาชีพนักร้องอาชีพใช่ไหมคะ
นักร้องอาชีพนักร้องอาชีพ
อาชีพเนาะ
อืม
ต้อง
อืม
เพราะว่าร้องได้ขนาดนั้นน่ะแล้ว
เป็นโอ้โหแบบเสียง
อืม
เต้น
แบบหล่อสุดๆแต่
เออ
เออ
เสียงหล่อมาก
เนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ฮะอ่ะไหนๆวันนี้มาแล้วนะครับพูดถึงรายการ The Masked Singer หน่อยเพราะว่ากระแสเนี่ยโอ้โหเป็นไง
ฝากหน่อยคืนนี้ด้วยนะ
แล้วก็ฝากถึงแฟนรายการหน่อย
พอ
กลายเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกคนต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ดู
ค่ะ
ครับ
ทุกคนต้องดูค่ะทุกวันพฤหัสตอน 2 ทุ่มนะคะก็จริงๆแล้วมี่ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงานของ The Mask Singer นะคะแล้วก็ทุกคนที่ให้เกียรติมี่ไปร้องบนเวทีนั้นแล้วผู้แข่งขันด้วยกันกรรมการทุกคน
อืม
แล้วก็รวมถึงกันด้วยนะคะที่ทำให้รายการนี้เป็นรายการที่ Talk of the Town ทั่วประเทศ
ใช่
อืม
มีชื่อว่าคงจะไปนอกประเทศเราด้วยซ้ำค่ะก็
จริง ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็สำหรับแฟนๆนะคะก็อย่าลืมเชียร์นะคะวันนี้ฝากจิงโจ้ด้วยนะคะเขาเป็นตัว แทนของกรุ๊ปดีขอให้จิงโจ้ชนะขอให้จิงโจ้ชนะนะคะ
เออ
โอ้
ใช่แล้ว
ย
พี่ก็ฝากติดตามรายการ
ค่ะ
The Masked Singer เป็นรายการที่สุดยอดจริงๆค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแชมป์ชนแชมป์วันนี้2 ทุ่มนะคะเชียร์
เชียร์จิงโจ้
ทั้งจิงโจ้และทุเรียน
ระหว่างจิงโจ้กับปลาเอ้ยไม่ใช่สิจิงโจ้กับทุเรียนกับ
ทุเรียนค่ะ
ค่ะ
ปลาหมึกอยู่นี่
จิงโจ้จิงโจ้ค่ะ
ใครจะได้ไปกับหน้ากากอีกาหน้ากากอีกาดำใช่ไหม่คะ
ใช จิงโจ้ all the way
ใช่แล้ว
อ่า
ค่ะ
ค่ะ